สวัสดีครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับ ซึ่งเราพบกันเป็นประจำครับ ทุกเช้าวันเสาร์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาโดยประมาณนะครับ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัลช่องสิบครับ ท่านผู้ชมครับ แน่นอนละครับ ในเมื่อรายการวิถีธรรมวิถีไทยมาพบกับท่านผู้ชม ย่อมมีเรื่องราวของวัฒนธรรมของพี่น้องมุสลิม เรื่องราวของการเรียนรู้ซึ่งกันและกันมาฝากกันนะครับ แต่ในช่วงนี้เราไปพบกับช่วงของวิถีอัลกุรอานก่อนครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. صدق الله العظيم.
ท่านผู้ชมครับนั่นคือวิถีอัลกุรอาน ซึ่งอัลกุรอานนั้นเป็นธรรมนูญสูงสุดของพี่น้องมุสลิมนะครับและทุกคนจะต้องสามารถที่จะอ่านอัลกุรอานได้เพราะเวลาเราละหมาดนั้นจะต้องใช้อัลกุรอานอ่านเป็นภาษาอาหรับนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับเรื่องวิถีมุสลิมไทยนั้นเรามีเรื่องราวมาฝากกับท่านผู้ชมคราวที่แล้วเราอยู่กันที่ปัตตานีครับแต่วันนี้ผมจะพาท่านขึ้นมาที่กรุงเทพครับเพื่อที่จะมาดูสิครับว่ามัสยิดที่เราเห็นทั่วไปเป็นโดมนั้นแต่มัสยิดที่เป็นรูปทรงไทยก็มีเช่นเดียวกันครับ มัสยิดโดยทั่วไปที่เราได้พบเห็น มักจะมีโดมเป็นสัญลักษณ์เสียส่วนใหญ่ แต่มัสยิดในประเทศไทยในย่านฝั่งธนบุรี เป็นมัสยิดที่แปลกตาเพราะสร้างแบบทรงไทย นั่นก็คือมัสยิดบางหลวงหรือมัสยิดกุดีขาว สันนิษฐานกันว่าสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ทำการก่อสร้างมัสยิดทรงไทยหลังนี้ขึ้น มีหน้าบันหน้าหลังประดับด้วยปูนปั้น ลายศิลปะสามชาติ คือที่กรอบหน้าบันเป็นเครื่องลำยอง ประดับห้ามลายไว้บนยอด เป็นศิลปะไทย ส่วนในหน้าบันหรือเป็นปูนปั้นลายก้านแย่งใบฝรั่งเทศ เป็นศิลปะฝรั่ง และที่ส่วนดอกไม้ เป็นดอกเมาตาล เป็นศิลปะจีน มาผสานเป็นหนึ่งเดียวได้อย่างงดงามและลงตัว
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมฮัจญีรอมฎอนทวมสากล อิหม่ามประจำมัสยิดวังหลวงกุฎีขาวแห่งนี้นะครับสำหรับประวัติของมัสยิดแห่งนี้ก็จะขออธิบายให้ทราบโดยสังเขปนะครับคือชุมชนของเรานี่อยู่กันมาประมาณเกือบสี่ร้อยปีนะครับกลุ่มแรกที่มาอยู่ก็เป็นมุสลิมเชื้อสายมาลายู นะครับ แล้วก็อยู่กันมาเรื่อยจนกระทั่งมีมุศอลลาอยู่หลังหนึ่ง ก่อนอาคารหลังนี้ส่วนอาคารหลังนี้นั้นสร้างพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้าครับ อาคารที่ผมยืนอยู่นี่อายุประมาณสองร้อยสี่สิบปีครับปัจจุบันนี้ในหมู่บ้านเรามีมุสลิมอยู่ทั้งหมดประมาณพันคนเศษ นะครับพันคนเศษ เป็นมัสยิดเดียวในประเทศไทยที่มีที่วะกัฟของมัสยิดแต่ว่าให้ให้พี่น้องได้อาศัยอยู่ฟรีโดยที่ไม่มีการเก็บค่าเช่าแต่ประการใดนะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือว่าที่คนทั่วไปให้ความสนใจก็คือเรื่องของการอยู่ร่วมกันหลากหลายความเชื่อนะครับเพราะว่าเราอยู่กันแบบเคร่งครัดต่อหลักการของศาสนานั่นก็คือว่าไม่มีการไปละเมิดไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินหรือว่าชีวิตของคนทั่วไปจะเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่ก็แล้วแต่เพราะอัลเลาะห์สั่งว่าเด็ดขาดครับเราจะไม่มีการไปละเมิดในสิ่งนั้นๆแต่ว่าเราจะอยู่ร่วมกันอย่าง สันติเพราะว่าเรามีความเชื่อต่างกันแต่เราก็เป็น คนไทยเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นนะครับอดีตในสมัยก่อน ที่มัสยิดเรานี่ลานนี่เดินไม่ได้น้ำท่วมเกือบถึงถึงคอท่วมมากครับก็ข้างนอกไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์ก็แบกไม้เข้ามาทำสะพานให้เราเดินต่อแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือว่าข้างนอกมีไฟไหม้แล้วก็เครื่องดับเพลิงไปช่วยดับเพลิงดับไฟนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องของทางสังคมพิธีกรรมต่างๆเราจะไม่มีการเกี่ยวข้องกันครับต่างคนต่างทำแต่เรื่องสังคมนั้นเราจะช่วยเหลือกันตลอดครับเพราะว่าเราอาจจะมีความเชื่อไม่เหมือนกันแต่เราคนไทยด้วยกันครับที่สร้างทรงไทยนะครับก็เพราะว่าไม่ใช่เงื่อนไขสำคัญว่าจะต้องสร้างเป็นรูปโดมทั้งหมดปัจจุบันในประเทศไทยมีอยู่ทั้งหมดประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย มัสยิด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นรูปโดมหมด นะเราสร้างทรงไทยเพราะว่าบรรพบุรุษของเราเป็นคนไทยแล้วก็เอาศิลปะไทยมาประยุกต์มาสร้างซึ่งไม่ขัดต่อหลักการแต่ประการใดทั้งสิ้นครับถ้าเป็นวัดต้องมีใบลากาช่อฟ้ามีหางหงส์มีเสมาล้อมรอบของเราไม่มีหน้าจั่วธรรมดาเป็นศิลปะสามชาติมีบัตรของเรานี่มีลวดลายเป็นลายวัชพืชรูปเคารพรูปสัตว์ไม่มีเป็นศิลปะสามชาติไทยจีนฝรั่งผู้ก่อสร้างก็คือคน บรรพบุรุษของเราในยุคนี้นะครับโต๊ะแชร์โต๊ะหยางอะไรนี่นะครับ หลังนี้มาสร้างเมื่อ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เพราะว่า สองพันสามร้อยสิบ เราเสียกรุงในพม่าครั้งที่ครั้งที่สองโดยพม่าเผากรุงกรุงศรีวอดวายพระเจ้าตากใช้เวลา สิบห้า ปีในการฟื้นฟูเมื่อพระองค์ยึดกรุงศรีคืนได้ก็ตั้งกรุงธนบุรีเป็นราชธานีว่าพี่น้องที่อยู่คลองตะเคียนอยุธยาบางปะอินก็อพยพมาเข้าคลองบางหลวงนี่นั่งเรือล่องแพเข้ามาซึ่งเราเรียกว่าแขกแพในอดีตตอนหลังก็ขึ้นฝั่งหมด แล้วประกอบกับว่าจากคำบอกเล่านะฮะ มุสลาอาคารไม้เนี่ยพังพอดีก็มามามุชาวเราะห์ปรึกษากันสร้างอาคารคอนกรีตหลังนี้ขึ้นมา ในหอสมุดจุฬาบันทึกไว้ว่ามัสยิดบางหลวงนี่สร้างสองสามสองห้า อายุสองร้อยสามสิบห้าปีครับคือคำว่าอิสลามนี่มีความหมายสองนัยยะด้วยกัน อันแรกก็คือการนอบน้อมยอมจำนนต่ออัลลอฮ์องเดียว อันที่สองคือสันติภาพ ใช่ไหมฮะ อิสลามไม่มีชั้นวรรณะถือว่าทุกคนคือพี่น้องกันหมดจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้เรามีความสำนึกว่าเรานั้นเป็นคนไทย ฝากไว้ขอเชิญชวนนะครับปัจจุบันนี้มัสยิดบางหลวงกุฎีขาวแห่งนี้เนี่ยเป็นมัสยิดต้นๆหนึ่ง สอง สามที่คนทั่วไปให้ความสนใจมาเรียนรู้เยอะประวัติวิถีชีวิตถ้ามาเที่ยวไล่กลับไม่สถานที่ท่องเที่ยวถ้ามาเรียนรู้ยินดีครับ คือวิถีชีวิตนี่ส่วนใหญ่ก็ อดีตก็ หลากหลาย นะครับค้าขายประมงน้ำจืดแล้วก็ทอผ้าเพราะกี่ใช้ทอยังมีอยู่ พายเรือให้ผลไม้แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วอาชีพเหล่านั้น อาชีพปัจจุบันในคนในหมู่บ้านนี้วิสาหกิจเยอะทหารแยะ การบริหารของผมเนี่ยใช้หลักมุชาวเราะห์คือทำอะไรก็แล้วแต่เรียกชาวบ้านในประชุมหารือกันหมดให้เกียรติชาวบ้าน ยังมีความสุขครับอยู่ร่วมกันให้เกียรติซึ่งกันและกันมัสยิดเราตั้งอยู่ถนนเทศบาลสายหนึ่ง ตำบลวัดกาลยา เขตธนบุรีครับอืม เพราะว่าก่อนจะมีกรุงเทพนี่ฝั่งนี้เป็นจังหวัดธนบุรี ฝั่งนู้น พหลรัฐของตลาดเป็นจังหวัดพระนครของเรานี่ขึ้นทะเบียนเบอร์หนึ่งของจังหวัดธนบุรีครับ
จะเห็นได้ว่าจากสถาปัตยกรรมและศิลปะหลายชาติมาผสมผสานกันจนเป็นมัสยิดบางหลวงแห่งนี้นั่นคือสิ่งที่สะท้อนบอกถึงภูมิปัญญาและความสามารถด้านช่างฝีมือของบรรพบุรุษชาวชุมชนเพราะหากย้อนไปในอดีตจะเห็นว่ามีชาวต่างชาติมาจากหลายประเทศเข้ามาทั้งรับใช้ราชสำนักและทำการค้าขายวัฒนธรรมประเพณีต่างๆจึงซึมซับและหลอมรวมกันโดยไม่มีความเป็นเชื้อชาติหรือศาสนามาแบ่งกั้น สืบสานมาเป็นวิถีความเป็นอยู่ในรูปแบบสังคมพหุวัฒนธรรมจวบจนปัจจุบัน และนี่ก็คือมัสยิดหนึ่งนะครับที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นรูปทรงไทยและผมเชื่อว่าแปลกตาไปสำหรับผู้ที่เคยพบเห็นนะครับ วิถีสนทนาครับยังมีเรื่องราวของศาสนาอิสลามที่พี่น้องมุสลิมจะต้องปฏิบัติ เราจะได้เรียนรู้ร่วมกันในช่วงนี้ครับ
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พบกันเช่นเคยนะครับกับในช่วงของวิถีสนทนา ซึ่งวันนี้รายการวิถีสนทนานะครับได้รับเกียรติเช่นเคยจากท่านอาจารย์อรุณบุญชม ประธานคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรี มาพูดคุยกับในวันนี้กับเราสลามอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ ครั้งก่อนได้คุยกันถึงเรื่องการเป็นมุสลิมแล้วเราจะดำเนินชีวิตของเราอย่างไรนะครับให้ถูกต้องนะครับตามหลักการของศาสนา
ครับ ครับ
ก็อยากจะให้อาจารย์ท่านอาจารย์ได้ขยายความต่อว่า เอ๊ะถ้าเราสมมติว่าผมมีบุตรคนหนึ่ง นะครับเอาตั้งแต่เริ่มคลอดมาเนี่ยนะครับอาจารย์
อ๋อครับ ครับ
เราเมื่อเรามีบุตรขึ้นมาคลอดบุตรภรรยาคลอดบุตรออกมาแล้วเราต้องเริ่มอย่างไรครับ
ครับเอ่อเรื่องบุตรนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
ครับ
บางท่านก็บอกว่าบุตรนี่ก็คือของฝาก จากพระผู้เป็นเจ้า นะครับคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประทานให้เรานั้นมีบุตรก็เหมือนกับว่าพระองค์ได้เอาบุตรนั้นมาฝากกับเราไว้นะครับคือบุตรของเรานั่นแหละแต่เป็นเหมือนของฝาก
ครับ
ของฝากในที่นี้ก็หมายความว่าเราจะต้องดูแล ไม่ให้เกิดความเสียหาย
ครับ
นะครับแล้วก็ทำให้เขาเนี่ย ได้เติบโตขึ้นมา มีชีวิตไปในแนวทางที่ถูกต้อง
ครับ
นะครับเราก็จะเห็นได้ว่าศาสนาอิสลามก็ให้ความสำคัญ กับเรื่องของเยาวชนตั้งแต่แรกเกิดเลยทีเดียว นะครับ พอได้รับบุตรเนี่ยจะเป็นบุตรชายหรือบุตรหญิงก็ตาม โดย หลัก ของศาสนาตามมัซฮับชาฟีอีเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาก็จะให้มีการอาซาน นะครับทางหูขวา
ครับ
และก็อิกอมะห์ทางหูซ้ายคำอาซานก็หมายถึงคำที่ประกาศ เรียกร้องเชิญชวนคนให้มาละหมาดซึ่งในในคำอาซานนี้ก็จะมีการ กล่าวถึง คำที่ ให้เอกภาพกับองค์อัลลอฮ์และก็ยอมรับการเป็นศาสนทูตของท่านศาสดามุฮัมมัด
ครับ
นะครับ นั่นก็หมายความว่าเมื่อเด็กคลอดออกมา สิ่งแรกที่เขาควรจะได้ยิน ก็คือการประกาศ เอกภาพของพระผู้เป็นเจ้าว่าอัลลอฮ์นั้นมีองค์เดียวและมุฮัมมัดนั้นเป็นศาสนทูตของพระองค์
ครับ
นะครับให้ได้ยินคำนี้ และเมื่อเขาสามารถที่จะดูดนมได้ สิ่งที่อิสลามกำหนดไว้ก็คือเป็นหน้าที่ของมารดา จะต้องให้บุตรที่คลอดออกมานั้นได้รับนมสีเหลือง
อืม
นะครับนมที่มาจากอกของมารดาในระยะแรกคลอดเนี่ยจะมีสีเหลือง ซึ่งทางการแพทย์ก็ยอมรับนะครับว่า นมเนี่ยจะเป็นนมที่มีคุณภาพ เป็นนมที่มีสาร วิตามิน มีเหมือนวัคซีนนะครับที่จะมา สร้างภูมิป้องกันโรคต่างๆให้กับทารก นมเนี่ยในภาษาอาหรับเรียกว่าละบะ
ครับ
ถือว่าวาญิบก็คือเป็นหน้าที่ของมารดาที่จะต้องให้นมสีเหลืองนี้แก่บุตรของตน
ครับ
นะครับถ้าหากว่ามารดาผู้ใดไม่ให้นมนี้แก่บุตรก็ถือว่ามารดานั้นมีบาป
อืม
นะครับนี่ก็คือการให้ความสำคัญ
ครับ
ตั้งแต่เริ่ม ออกมาแล้วก็บุตรก็สามารถที่จะ ดูดนมได้แล้วนะครับหลังจากนั้นการให้นมเนี่ย ในหลักการของศาสนาก็คือจะต้องให้ลูกนั้นได้ดื่มนมไปเป็นเวลาถึงสองปีด้วยกัน
สองปีครับ
นะครับ ให้ให้ลูกได้ได้ดื่มนมให้ดื่มนมจากอกของผู้เป็นแม่ และในระหว่างที่การ ให้นมเนี่ย เราก็จะเห็นการโอบกอดการอุ้มของผู้เป็นมารดา นะครับ ในเรื่องนี้ศาสนาอิสลามเนี่ยก็ได้ มีกำหนดเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้ กอด นะครับหลานของท่าน มีชายคนหนึ่งซึ่งเป็นซอฮาบะห์เนี่ย ชื่อฮาบิสบินอักเราะ ได้ถามท่านรอซูลุลลอฮ์ว่า ฉันเนี่ย มี ลูกถึงสิบคนแต่ฉันไม่เคยโอบกอดลูกเลยสักคนเดียว
ครับ
ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวว่า มันลายัรฮัมลายุรฮัม ใครที่ไม่มีความเมตตาเขาก็จะไม่ได้รับความเมตตาหรอก นะครับเพราะฉะนั้นการโอบกอดบุตรจะเป็นบิดามารดาก็ดี นะครับถือว่า เป็นหลักการของศาสนา เป็นการถ่ายทอดความรักไปให้แก่ บุตร นะครับที่อยู่ในวัยแบบเบาะ เขาจะได้ซึมซับเอาความรักความอบอุ่นเนี่ยเอาไว้เมื่อเขาเติบโตขึ้นมาเขาก็สามารถที่จะถ่ายทอดความรักของเขาเนี่ย ให้กับบุคคลรอบข้างในสังคมได้ นะครับเป็นคนที่เราเรียกกันว่าไม่ทำลายสังคม เพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็จะต้องโอบกอดบุตรของตน นะครับแล้วก็ต่อมา เมื่อทารก อายุได้ เจ็ดวันเนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีการเขาเรียกว่าตะฮนีกหรือการขยายเพดานปากของเด็ก นะครับการขยายเพดานปากนั้นก็คือ ท่านรอซูลุลลอฮ์ก็จะใช้อินทผลัมเนี่ยเคี้ยว นะครับอินทผลัมก็จะมีรสหวานนะครับแล้วก็เอาไป
ครับ
ขยายในเพดานปากของเด็ก ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เด็กนั้น ได้รับ การสัมผัส จาก นิ้วมือของผู้ที่ไปขยายเพดานปากทำให้เด็กนั้น สามารถที่จะ ดูดนม จากมารดาเนี่ย ได้เป็นอย่างดีนะครับคือเด็กบางคนเนี่ย อาจจะไม่อยากดูดนมแม่
ครับ
นะครับเพราะว่าเขา ยังไม่ได้มีการสัมผัสที่เพดานของเขาแต่ถ้ามีการสัมผัสที่เพดานแล้วเนี่ย การตอบสนองในเรื่องของการ ดูดนมจากอกของผู้เป็นแม่เนี่ยจะเป็นไป ได้โดยง่าย
ครับ
ซึ่งท่านศาสดาก็วางแนวทางเอาไว้จะเป็นไปในลักษณะเดียวกัน ก็คือเมื่อเมื่อได้อินทผลัมมาแล้วก็เอามือเนี่ย เข้าไปคลึงที่เพดานปากของเด็ก นะครับเด็กจะ มีการตอบสนองตรงนี้เด็กจะดูดใหญ่เลยนะครับแล้วก็เมื่อเขาไป สัมผัสกับเต้านมของผู้เป็นมารดาเขาก็จะ
ก็เลยยิ่งอยากจะดูด
ยิ่งอยากจะดูด
<laughs> เหมือนกับว่าได้รู้สึกได้สัมผัสความรู้สึกจากมนุษย์เนี่ยนะครับเข้าไปในปากของเขา
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เท่ากับขยายปากเขาเพื่อจะรองรับ
ครับ
เต้านมของผู้ที่เป็นมารดา
ครับนั่นแหละคือเป็นสิ่งที่ศาสนาอิสลามก็ปูพื้นฐานมาเราจะเห็นได้ว่าตั้งแต่วัยแบบเบาะเลยทีเดียวตั้งแต่เกิดนะครับ
อืมครับครับครับ
เจ็ดวันก็ก็เริ่มทำอย่างนี้แล้วก็ให้มีการเชือดสัตว์ ที่เราเรียกว่าอะกีกอฮ์
ครับ
คำว่าอะกีกอฮ์เนี่ยก็แปลว่าผมไฟผมไฟหมายถึงผมที่อยู่ตรงขม่อมของเด็กเนี่ย
ครับ
นะครับก็ให้มีการโกนผมนี้ มีการเชือดสัตว์ถ้าเป็น เด็กผู้ชายก็เชือดแพะสองตัวผู้หญิงก็หนึ่งตัว
ครับ
นะครับเอามาทำเป็นแกงนะครับต้ม แล้วก็นำไปแจกจ่ายกับเพื่อนบ้านเพื่อแสดงถึงความ ยินดีนะครับและเป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไปถึง ผู้คน รอบๆนะครับที่ที่อยู่ใกล้ชิดกับเขา
ครับ
และการทำเนี่ยจะต้องไม่ให้กระดูกแตก
อืมครับ
นะครับสัตว์ที่จะเอามา ต้ม ที่เราเรียกกันว่าสัตว์อะคิกอเนี่ยนะครับ จะต้องทำโดยระมัดระวัง ไม่ให้กระดูกแตก เพื่อเป็นตะฟาอุลตะฟาอุลก็หมายถึงว่าเป็นลางดีที่จะว่าเด็กคนนี้ เติบโตขึ้นมาจะไม่ ประสบอุบัติเหตุหรือจะเติบโตขึ้นมาด้วยร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์
ที่แข็งแรง ครับ
นะครับนั่นก็เป็นเป็นฮิกมาอย่างหนึ่งและแกงนั้นก็ให้มี รสออกหวาน นะครับการต้มเนี่ยให้มีรสออกหวานหวานเพื่อ ให้เด็กนั้นเติบโตขึ้นมามีมารยาทที่งดงามอ่อนโยนอ่อนหวานกับทุกๆคน
ครับ
นะครับนั่นก็คือ วัยเด็กของเด็กมุสลิม พอโตขึ้นมาพอที่จะ สั่งสอนรับรู้ได้อายุเจ็ดขวบเนี่ย ท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ได้ให้คำแนะนำแก่ผู้เป็นพ่อแม่ว่า มูรูเอาลาดะกุมบิศศอลาฮ์วะฮุมอับนาอุซับอิน วัดริบูฮุมอะลัยฮาวะฮุมอับนาอุอัชริน พวกท่านจงสอนให้ลูก ได้ละหมาดให้ได้เมื่อเขามีอายุได้เจ็ดขวบ แต่ถ้าหากเขา ยังละหมาดไม่ติดเมื่อมีอายุสิบขวบแล้วเนี่ย ให้ตี
ครับ
การตีนี่หมายความว่าไม่ใช่ตีกัน บาดเจ็บนะครับฟกช้ำดำเขียว
อย่างอย่างที่ที่เป็นอยู่ในขณะนี้
ใช่ คือตีพอให้เขารู้ว่าถ้าเขาไม่ละหมาดเขาจะต้อง
เออ
ถูกลงโทษ
เขาแค่อบรมใช่ไหมครับอ่า
ครับอบรมเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับนั่นคือ วิธีการที่อิสลามพยายาม ปลูกฝังทีนี้ถ้าเด็กเนี่ยอายุเจ็ดขวบ ถ้าเป็นในประเทศไทยเราเนี่ยเราก็จะมี โรงเรียนสอน กุรอานสอนฟัดดูอีน
ครับ
นะครับให้ความรู้แก่เขา เขาก็จะซึมซับเอาสิ่งเหล่านี้ติดไปเป็นนิสัย
ครับ
นะครับ ก็จะทำให้เติบโตขึ้นมาก็เป็นเยาวชนที่ดีเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติต่อไป
ที่ดี ครับครับ เอ่อทุกคำพูดที่อาจารย์พูดไป อาจารย์จะพูดคำว่าพ่อแม่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น อาจารย์จะบอกอะไรกับท่านผู้ชมครับว่าเอ๊ะมันหน้าที่จะเป็นเรื่องของของแม่หรือเปล่ามารดาคนเดียวหรือเปล่าที่จะเลี้ยงดูบุตรแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่
ครับ ไม่ใช่
เพราะทุกทุกคำพูดของอาจารย์จะพูดว่าพ่อแม่นั่นก็แสดงว่าก็เป็นหน้าที่ของพ่อด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ใช่ฮะต้องต้องร่วมกัน
ต้องร่วมกัน
นะครับเพราะกุรอานบอกว่ากูอัมฟุสกุมวะอะลีกุมนารอ กูอัมฟุสกุมกูเนี่ยหมายถึงว่าพวกท่านจงปกป้อง ตัวของพวกท่านและครอบครัวของพวกท่านให้พ้นจากไฟนรก
ครับ
นะครับพวกท่านนี่หมายถึง พ่อโดยตรงเลยทีเดียวนะครับพวกท่านจงปกป้องตัวของพวกท่านและครอบครัวครอบครัวก็หมายถึงลูกและก็ภรรยา นะครับให้พ้นจากไฟนรกทำยังไงก็คือ ทำตาม แนวคิดที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้ได้บอกเอาไว้นั่นนะครับ
ครับครับครับ เอ่อมองเห็นภาพนะครับเมื่อทารกคลอดออกมาปุ๊บอาจารย์ก็บอกว่าต้องเอาเข้ามาอยู่ที่อก
ครับ
เพราะการสัมผัสที่อกนั้นความอบอุ่นมันก็เกิดขึ้นกับเด็ก
ครับ
ใช่ไหมครับมันไม่ใช่จะเกิดเฉพาะกับมารดาอย่างเดียว
ครับ
มันก็เกิดจากความอบอุ่นของผู้ที่เป็นพ่อด้วย
ครับ
ใช่ไหมครับความรักมันก็ถ่ายทอดกันระหว่าง พ่อแม่กับ เด็ก
ลูกครับ
นะครับ นั่นก็แสดงว่า ในเรื่องของหลักการของศาสนาอิสลามค่อนข้างจะละเอียดอ่อน
ครับ
อย่างที่ท่านอาจารย์พูดถึงนะครับท่านอาจารย์จะบอกกับผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ของคนในขณะนี้ว่าที่เราจะทำยังไงใส่ใจยังไงกับลูกให้อยู่ในแนวทางของอัลอิสลามครับ
ครับก็คือเราต้อง ให้ความรัก ความเอ็นดูความเมตตา และก็ให้ความใกล้ชิด นะครับเราจะเห็นได้ว่าทุกวันเนี่ย สังคมของเราก็เปลี่ยนแปลงไปมาก
ครับ
นะครับโอกาสที่พ่อแม่จะใกล้ชิดกับลูก มีน้อยลง นะครับอาจจะเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจ
ครับ
ชีวิตความเป็นอยู่การประกอบอาชีพก็ตามทำให้ ครอบครัวนั้นห่างเหินกัน นะครับตรงนี้เนี่ย เราก็ต้องถือว่าเป็นอันตรายนะครับเพราะเด็กเติบโตขึ้นมา ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ไม่ได้สัมผัส กับพ่อแม่ไม่ได้รับ คำตักเตือนแนะนำจากพ่อแม่เลยอยู่กับคนที่ เลี้ยงดูบุตรนะครับซึ่งอาจจะไปจ้างมาหรืออะไรก็ตามนะครับ
ครับ
หรือถูกส่งไปอยู่ในโรงเรียนอนุบาลนะครับให้ครูได้อบรมแต่มันก็ไม่เหมือนกับ การได้อยู่กับพ่อแม่
กับพ่อ ครับ
ของตัวเองนะครับซึ่งจะทำให้ อาการเติบโตของเยาวชนนั้นน่ะ มันมีความอบอุ่นนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำให้เขาเติบโตขึ้นมาเนี่ยเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบนะครับมีความรักมีความเมตตาต่อผู้อื่น
ครับ
นะครับ
ก็คงฝากนะครับสิ่งที่ท่านอาจารย์พูดถึงไปยังคุณพ่อคุณแม่ที่อาจจะเรียกว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่
ครับ
นะครับจะบอกว่ามีเวลานะไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
เมื่อเราสมรสกันแล้วอยู่กันเราก็หวังนะให้เรานั้นมีบุตรออกมาเพื่อที่จะเลี้ยงดูอุ้มชูเขาเพราะฉะนั้นการสัมผัสบุตรก็ไม่ใช่ผูกขาดเฉพาะผู้ที่เป็นแม่อย่างเดียว
ครับ ครับ ครับ
คนที่เป็นพ่อก็สามารถที่จะเลี้ยงดูบุตรนั้นเช่นเดียวกับ แม่ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วเขาก็จะเป็นคนดีนะครับเป็นคนที่ได้รับความอบอุ่นและก็ความอบอุ่นนั้นมันก็จะเผื่อแผ่ความรักไปยังคนอื่นอีกด้วย
ครับ ใช่ครับ ครับ
นี่คือหลักการของศาสนา
ครับ
อิสลามนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้ในช่วงของวิถีสนทนานะครับหมดเวลาลงแล้วก็คงฝากข้อคิดนะครับไปกับทุกท่านที่อาจจะยังไม่ได้คิดประเด็นนี้ก็จะต้องกลับมาในฐานะที่เป็นพ่อแม่มือใหม่อยากจะให้ลูกเป็นอย่างไร อยู่ที่ตัวเรา นะครับถ้าอยากจะให้ลูกดีก็ต้องสัมผัสลูกกอดลูกนะครับให้ความอบอุ่นกับบุตรนะครับ
ครับ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับต้องขอบคุณท่านผู้ชมที่ให้การสนใจกับรายการ วิถีธรรมวิถีไทยและโดยเฉพาะในช่วงของวิถีสนทนานะครับวันนี้ท่านอาจารย์อรุณบุญชมนะครับผมคัมภีร์ดิษฐากรต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ท่านผู้ชมครับและนั่นก็คือทั้งหมดของรายการวิถีธรรมวิถีไทย ซึ่งพบกับท่านผู้ชมนะครับเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาโดยประมาณทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัลช่อง สิบ ครับท่านผู้ชมครับชมรายการนี้คือการทำความเข้าใจการเรียนรู้ซึ่งกันและกันในสังคมพหุวัฒนธรรมนั่นเอง วันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ทุกวันนี้เราจะเห็นว่าในสังคมบางครั้งมีการไม่ชอบหน้าซึ่งกันและกัน จะทำให้เกิดอันตรายซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญอยู่ในสังคมควรจะให้เกิดความประนีประนอม รักใคร่กลมเกลียวกัน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อย่าเกลียดชังซึ่งกันและกัน อย่าอิจฉาซึ่งกันและกัน และอย่าหันหลังให้กันและกัน และพวกท่านจงเป็นปวงบ่าวของอัลลอฮ์ในสภาพซึ่งเป็นพี่น้องกันเถิด บันทึกโดยบุคอรี